วลแน่นอนครับผมคิดว่าในต่างจังหวัดเนาะเห็นเยอะว่ามีผู้สมัครที่ น่าจะกะเกณฑ์กันมาเลือกคนใดคนหนึ่งไว้นะครับก็ดังนั้นผมคิดว่าในเรื่องนี้สนามต่างจังหวัดนะครับคงยังต้องจับตาอยู่นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับต่อไป มันก็ไม่จบในรอบอำเภอนะครับก็คงต้องช่วยกันตรวจสอบจับตาในรอบจังหวัดต่อไป
ไอ้ฮั้วสวนี่ยิ่งหนักเลยครับฮั้วสวเนี่ยใครเป็นรัฐบาลก็ไม่เกี่ยวนะครับเรื่องมันอยู่ที่กกต.รัฐบาลเกี่ยวอย่างเดียวคือไอ้คดีอาญาไม่ได้เกี่ยวกับการถอดถอนสว จะถอดถอนสวมันต้องไปกลไกกกต.แล้วกลไกกกต.เนี่ยถ้าคุณเชื่อว่ากลไกกกต.มันเป็นของเขาอยู่แล้ว ใครเป็นรัฐบาลมันก็เป็นของเขาอยู่แล้วครับ ที่จะนำไปสู่การถอดถอนสวจริงๆแล้วจะล้มสวและอะไรเนี่ย คดีอาญาที่ต้องทำผ่านกระบวนการ DSI เนี่ยนะครับ เป็นคดีอาญากว่าจะจบนู่นดีไม่ดีสวหมดวาระไปแล้วไม่รู้คดีอาญาจะถึงฎีกาเปล่าเลย